ไม่ได้แซ่บเลยเนาะ
โอ้ยเนื้อพ่นยังค่ำนี่หัวหน้า
แล้วมีดเฮาคือ
เออ
ส่ง บ่คือเลยเว้ย
มีดบ่ครับรับมีดบ่
มี ซอยนี่ฮะ
รับมีดบ่ครับ
คุณดิ
ผู้ใดมา
เอายังล่ะพ่อใหญ่
รับจ้างรับมีดครับ
ว้ายพอดีเลยพอดีเลยนี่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 
โอ้พวกเจ้าเฮ็ดหยังนี่
จัดให้ยักบาทนี่นี่
พวกเจ้าเฮ็ดหยังนี่
แล้วเจ้าพ่อใหญ่มาทางไหน
มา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 เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โอ้มาหารับมีดครับพี่น้อง
อ๋อใส่หยังอยู่ในยามแม่น่ะ
โอ้ยเกิด
ฮะ
มีหินดีหินเดี๋ยวแล้วเนาะเฮ้ย
มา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 
ใส่อีหยังมีหยังบ่ เอา
มีหอดแค้น
เอามันรับมีดนี่ก็เลยใส่แค้น
โอ้
เนาะรับมีดบ่ขาดแค้นเนาะ
โอ้
โอ้ มาเข้ามาก่อนพอดีรับเมีย
มามาเขา
เออ
นี่ย่างเนื้ออยู่นั่น
เขามา
เออ
เออ
เบิ่งดูนี่มัน
มา
มีดมันรับได้บ่เนี่ย
นั่นล่ะ
อ่า
โอ้ยมีดพวกเจ้ามันเข้ากินยังแท้โอ้ยซ้ำนี่ก็ถูเขาเดียว
เออ
โอ้ย
บ่ล่ะ
ลองลองมันกันนะ
ไปต่อกาแฟเสด็จมาซ้ำนี่ก็ถูเขาเดียว
เออ โอ้
ปะโถ มีดเจ้าโดบโดบยาบ่ดีเลยเนี่ย
เออในกระเป๋าข่อยมีหลายอย่างเนี่ย
ใส่กาแฟ
นะไม่จะเอาค้อน
กาแฟกับ
อันนั้นไม่เฮ็ดหยังมันน่ะเอาไว้เคาะจังหวะ
เออ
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 เออไปเคาะขาคนเสียคนถามดูแล้ว
เออ
เอาเลยลองมือกันนะลอง
เอา เอา
ลองมือจากเพลงมือนะ
เออ
เออ เออ
โอ้ยมันดัง
เฮ้ยห้าแล้วตกลงตกลงเจ้าเจ้า
มันดัง
อันนี้อันนี้อันนี้ก็สิ
มาอั่น โอ้ตกลง
มา พอได้อาศัยคนเดียวก็เขาเจ้านำทาง
โอ้ยน้ำปลาร้าปากแดง
เออคือจังไปเลี้ยงควายอะครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่เคยกินอยู่
ต้องห่อต้องห่อไปนำตัวขาดบ่ได้ครับ
ว่าโธ่
น้ำปลาร้าปากแดงอะแซ่บ
เออ ถ้าเขาเจ้าอยาก บ่รับมีดก็สิ
เออ
เฮ็ดหยังเอ้าใช่ล่ะ มันผู้ใดรักไขควงข่อย
เออเป็นสั่งไฟน้ำบ่เดี๋ยวนี้
โอ้
ป้าโธ
เอารับมีดคือใส่ไขควง
โอ้ไขควงเสียพี่น้อง
โอ้
โอ้ถุงขาดผ้าเด็กดังเลย
เอาหลายเออ
เอาเอาเจ้ารับมีด
เอาหลายอย่างเนาะ
เออ
เจ้ารับมีดเนี่ยนะยักบาทเนี่ยรับรับมีดไหม
สร้างไฟกับซ่อมครับ
อืมโอ้
เอานี่รับมีดเนี่ย
อ่า
เออนั่นรับแล้ว
อ่าโอ้รับแล้ว
ก็รับเรียบร้อยเอา ผมมาละมีดซ้ำนี่มัน
รับรับแล้ว
ไปถูข้าวเดียวมันก็สิลองมึงดู
ใช่ใช่ไอ้ไอ้รุ่นนี้ถูกข้าวเดียวนะ
แม่น มีอีกบ่ดวงใหญ่กว่านี้จักหน่อยมีบ่
มันมีอยู่ดิ
คุณแม่ดวง
เอาจอนนี่เอาเอาดวงอันมาให้เพิ่นรับให้แหน่
นะ เออนี่สิเอาไปซอยซอยเนื้อพอดีเลยดิเอาเอาไป
เนอะ เออที่มันเอาซอยเนื้อนี่เอา ดวงนี่นะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยตั้งท้า
ได้ล่ะ
เดี๋ยวล่างมัน
ไอ้แนวรับมัน
เอ
แนวหลาย้เนาะ
ย มีดก็มีดอันน้อยๆก็มาให้ข่อย
ได้เบิดบ่ได้ได้รับได้ไปทุกอย่างบ่ได้นี่
เออ
มีดซ้ำนี่นี่ก็มาให้ข่อยเสียเวลายังถูข้าวเดียวกันตัว
เออเออ
เอารับได้ชุดมีดบ่ได้นี่
เอ้ยรับได้หมดครับ
โอ้มันคือหินหน่อยแท้เนาะ
โอ้ยมีดของเจ้าขาดคืบมึงเนาะ
อันว่างว่างว่าง
เออ
เอาละเอามาเอามา
ว่างหินก่อน
เอามาต่อ
เอาเอา เอายักบาทนี่นี่มันซอยเนื้อนี่นะ
โอ้ย
ว้ายคือว่ามาเดี๋ยวมันว่า
เอาเลยมันครบครบซอยเนื้อนี่ยักบาทนี่นี่
เออ
ประหาร ป้าดตัวมันเป็นมีดคือเป็นเอียงเนี่ยครับ
ไอเอามาจากท่านเป่าพุ่นแล้ว
อ่า
โอ้
อันใบใบมาจากท่านเป่าพุ่นนี่
อืม
ที่เล่าอันนี่นะไปไปแกะมาที่เล่าจังสี่นะ
ป้าดตัว โอ้ยแบบ
ท่านท่านท่านเป่านะ
เจ้า
เราโละแล้วเราเศร้าใส่
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งหินข่อยใช้มีดเนี่ย
เขาด้ามให้น้ำเด้อ
หินเขาจะบ่เกี่ยวติใส่หัวด้ามติ
เออเขาด้ามให้น้ำเนี่ย
โอ้มา
เอาละเนาะ
อ่าพอพอ